วันนี้เวลา 16:26 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดเทวราชกุญชรเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อเชิญชุดหนังสือธรรมนาวาวังไปถวายแด่เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรและแด่พระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 13 ในการนี้ผู้แทนพระองค์เชิญชุดหนังสือธรรมนาวาวังสิ่งของพระราชทานและเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระธรรมวชิราภรณ์เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรและเจ้าคณะภาค 13 เชิญชุดหนังสือธรรมนาวาวังจำนวน 1,104 ชุดกับเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระสังฆาธิการจำนวน 19 รูปจากวัดในเขตปกครองของคณะสงฆ์ภาค 13 ประกอบด้วยจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด เพื่อเชิญไปมอบต่อยังวัดในเขตปกครอง 1,104 วัด สำหรับหนังสือชุดหนังสือธรรมนาวาวังนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสืออันทรงคุณค่าขึ้น 4 เล่มได้แก่ หลักการชาวพุทธ อริยสัจภาวนา หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ และแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวัง เพื่อพระราชทานเผยแผ่เป็นธรรมทานให้พุทธศาสนิกชนตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ศึกษาหลักการปฏิบัติอันได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเพื่อเข้าถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้มุ่งให้เกิดประโยชน์สุขอันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนาผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามาตาปิตุบูชาอาจริยบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ อันหนึ่งเมื่อช่วงเช้าวันนี้ณพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานครพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 4 จัดโดยโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยมีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่รับผิดชอบโครงการเพื่อส่งเสริมให้พระสงฆ์และสามเณรได้เรียนรู้วิถีแห่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้องและนำไปเผยแผ่แก่ราษฎรรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบนพื้นที่สูงของประเทศไทยให้ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันอันจะเกิดความสงบสุขแก่ชุมชนสืบไปทั้งยังเป็นการสร้างศาสนทายาทสืบทอดพระสัทธรรมให้ดำรงมั่นคู่สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงซึ่งจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเองและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจนแตกฉานในพระธรรมและนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน การบำรุงพระสงฆ์ด้วยวิธีการนี้จะเป็นทางสำคัญที่จะช่วยจรรโลงและเผยแผ่พระสัทธรรมได้อย่างถูกต้องตามพระไตรปิฎกสืบต่อไป และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย เพื่อพัฒนาความรู้และคุณภาพพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชน ให้พระสงฆ์เป็นประโยชน์ในสังคมไทยสืบไป